พระอุปสีวะเถระ อาศัยอากินจัญญายตนะญาณคือความเพ่งใจว่าไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ สุดท้ายบรรลุพระอรหัตผล บุรพกรรมในสมัยพระปทุมมุตตรพุทธเจ้า พระอุปสีวะเถระได้สั่งสมบุญมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าปทุมมุตตระ ในกัปที่ห่างจากกัปปัจจุบันไปแสนกัป ท่านเกิดในตระกูลมั่งคั่ง บวชเป็นฤาษี อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาอโนมะ สร้างอาสมสวยงามในป่าหิมวัน มีแม่น้ำและดอกไม้มากมาย น่าอยู่และสงบ วันหนึ่ง พระปทุมมุตตรพุทธเจ้าเสด็จมาที่อาสม ท่านฤาษีได้จัดที่นั่ง ปูลาดหญ้า โรยดอกไม้ และถวายบูชาด้วยความศรัทธา พร้อมกันนี้ยังได้นำผลขนุนขนาดใหญ่และกฤษณาที่มีกลิ่นหอมมาถวายด้วยใจเลื่อมใสยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่า ด้วยผลบุญนี้ท่านฤาษีจะได้เสวยโภคสมบัติมากมาย ทั้งในโลกมนุษย์และเทวโลก เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง หนึ่งพัน ครั้ง ครองสวรรค์ เจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ร่ำรวยมหาศาล และในอนาคตเมื่อพระพุทธเจ้าโคดมอุบัติขึ้น ท่านจะได้บวชเป็นพระสาวก มีนามว่าพระอุปสีวะ เป็นพระอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะทั้งปวง หลังจากถวายบูชา ท่านได้สั่งสมกรรมดีตลอดชีวิต เมื่อละสังขารแล้วก็ได้เวียนเกิดในสวรรค์และโลกมนุษย์ ได้เสวยสุขตามบุญที่สร้างไว้ สมัยพุทธกาล ในพุทธุปบาทกาลนี้ ท่านพระอุปสีวเถระเป็นบุตรพราหมณ์ในพระนครสาวัตถี เมื่อเจริญวัยแล้วได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพราหมณ์ภาวรี ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล เพื่อศึกษาศิลปวิทยา ต่อมาพราหมณ์ภาวรีมีความเบื่อหน่ายในฆราวาสจึงออกบวชเป็นชฎิล ประพฤติพรตตามลัทธิของพราหมณ์ ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวารี ที่พรมแดนแห่งเมืองอัสสกะและเมืองอาลกะต่อกัน เป็นคณาจารย์ใหญ่บอกไตรเพทแก่หมู่ศิษย์ อุปสีวมานพได้ออกบวชติดตามไปศึกษาศิลปวิทยาอยู่ด้วย และอยู่ในมานพสิบหกคนที่พราหมณ์ภาวรีผูกปัญหาให้ไปทูลถาม อุปสีวมานพทูลถามปัญหาเป็นคนที่หก ท่านได้ทูลขอโอกาสถามปัญหา ครั้นได้รับพระพุทธานุญาตแล้ว จึงได้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่หกว่า
ลำพังข้าพระพุทธเจ้าผู้เดียวไม่ได้อาศัยอะไร และไม่อาจข้ามห้วงทะเลใหญ่คือกิเลสได้ ขอพระองค์ตรัสบอกอารมณ์ที่หน่วงเหนี่ยว ซึ่งข้าพระพุทธเจ้าจะควรอาศัยข้ามห้วงนี้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเถิด
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูก่อนอุปสีวะ ท่านจงเป็นผู้มีสติ เพ่งอากินจัญญายตนะญาณ อาศัยอารมณ์ว่าไม่มี ไม่มี ดังนี้ ข้ามห้วงทะเลใหญ่เถิด ท่านจงละกามทั้งหลายเสีย เป็นคนหมดความสงสัย เห็นความหมดไปแห่งความทะยานอยากได้ชัดเจน ทั้งกลางวันกลางคืนเถิด
อุปสีวะมานพถามต่อว่า
ผู้ใดปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ตัดญาณอื่นได้แล้ว อาศัยอากินจัญญายตนญาณ คือความเพ่งใจว่าไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ น้อมใจไปแล้วในอากินจัญญายตนญาณ ซึ่งเป็นธรรมที่เปลื้องสัญญาอย่างประเสริฐสุด ผู้นั้นจะตั้งอยู่ในอากินจัญญายตนญาณนั้น ไม่มีเสื่อมบ้างหรือ
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูก่อนอุปสีวะ ผู้นั้นจะตั้งอยู่ในอากินจัญญายตนะญาณนั้นไม่เสื่อม
อุปสีวะมานพถามต่อว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักษุ ถ้าผู้นั้นจะตั้งอยู่ในอากินจัญญายตนะญาณนั้นไม่มีเสื่อมสิ้นไป เขาจะเป็นคนยั่งยืนอยู่ในอากินจัญญายตนะญาณนั้น หรือจะดับขันธปรินิพพาน วิญญาณของคนเช่นนั้นจะเป็นฉันใด
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูก่อนอุปสีวะ เปลวไฟอันกำลังลมเป่าแล้ว ดับไป ไม่ถึงความนับว่าได้ไปแล้วข้างทิศไหน ฉันใด ท่านผู้รู้พ้นไปแล้วจากกองนามรูป ย่อมดับไม่มีเหลือ คือ ดับพร้อมทั้งกิเลส ทั้งขันธ์ คือร่างกาย ไม่ต้องไปเกิดเป็นอะไรอีก ฉันนั้น
อุปสีวะมานพถามต่อว่า
ท่านผู้นั้นดับไปแล้ว หรือเป็นเพียงแต่ไม่มีตัว หรือจะเป็นผู้ตั้งอยู่ยั่งยืน หาอันตรายมิได้ ขอพระองค์ทรงพยากรณ์ความข้อนั้นแก่ข้าพเจ้า เพราะว่าธรรมนั้นพระองค์ได้ทรงทราบแล้ว
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า
ดูก่อนอุปสีวะ ผู้ที่ดับขันธปรินิพพานแล้วมิได้มีกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดในชาติต่อไปอีก เพราะฉะนั้น ประมาณแห่งเบญจขันธ์ของผู้นั้นไม่มีอีก เมื่อธรรมทั้งหลายมีขันธ์เป็นต้น อันผู้นั้นขจัดได้หมดแล้ว ก็ไม่ต้องกล่าวถึงว่า ผู้นั้นจะไปเกิดเป็นอะไรอีก
บรรลุอรหัตผลและขออุปสมบท ครั้นพระบรมศาสดาทรงแก้ปัญหาที่อุปสีวมานพทูลถามอย่างนี้แล้ว ในที่สุดแห่งการแก้ปัญหา อุปสีวมานพก็ได้บรรลุพระอรหัตผลก่อนอุปสมบท เมื่อการพยากรณ์ปัญหาแห่งมานพนอกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปสีวมานพพร้อมด้วยมานพอีกสิบห้าคน ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา